อบพะยบบทที่36เบซาเลลและโอโฮริอับกับช่างฝีมือทุกคนที่พระยาเวประทานสติปัญญาและทักษะให้รู้จักทำงานทุกอย่างในการสร้างสถานนมัสการพวกเขาก็ทำตามทุกอย่างที่พระยาเวทรงบัญชาไว้แล้วโมเสสจึงเรียกเบซาเลลและโอโฮริอับกับช่างฝีมือทุกคนซึ่งพระยาเวประทานสติปัญญาไว้ในใจของเขา คือทุกคนที่หัวใจของเขาเรียกร้องให้มาทำงานพวกเขาได้รับเครื่องถวายทุกชิ้นจากโมเสสคือของถวายที่คนอิสราเอลนำมาถวายเพื่อสร้างสถานนมัสการประชาชนยังนำของมาถวายด้วยความสมัครใจอีกทุกเช้าส่วนทุกคนที่มีสติปัญญาที่ได้ทำงานต่างๆเพื่อสถานนััสการนั้นมาถึงโดยต่างก็ผละจากงานของตน พวกเขาพากันมาเรียนโมเสสว่าประชาชนนำของมาถวายมากเกินความต้องการที่จะใช้ในงานซึ่งพระยาวเวทรงบัญชาให้ทำโมเสสจึงสั่งให้ประกาศไปทั่วค่ายว่าอย่าให้ชายหญิงนำของสำหรับสร้างสถานนมัมการมาถวายอีกเลยดังนั้นประชาชนจึงไม่นำของมาถวายอีกเพราะของที่มีอยู่แล้วก็พอสำหรับงานทุกอย่าง และยังมีเหลืออีกช่างฝีมือทุกคนในหมู่คนงานได้สร้างพระพลาด้วยม่านสิบผืนที่ทำจากผ้าป่านเนื้อดีและได้สีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและปักภาพเครูปซึ่งออกแบบไว้ที่ม่านนั้นม่านผืนหนึ่งให้ยาว12เมตรกว้าง2เมตรม่านทุกผืนให้มีขนาดเท่ากัน ม่านห้าผืนเขาทำให้เกี่ยวติดกันและอีกห้าผืนนั้นก็ให้เกี่ยวติดกันด้วยเขาทำหูม่านด้วยได้สีฟ้าติดไว้ตามขอบม่านด้านนอกสุดทั้งชุดที่หนึ่งและชุดที่สองม่านผืนหนึ่งเขาทำหูห้าสิบหูและตามขอบม่านชุดที่สองเขาก็ทำหูห้าสิบหูให้ตรงกันและเขาทำขอทองคำห้าสิบขอ และใช้มันเกี่ยวม่านให้เป็นพลับพลาเดียวกันเขาทำม่านอีก11บเอผืนด้วยขนแพะสำหรับเป็นเต็นท์คลุมพลับพลาม่านผืนหนึ่งยาว13เมตรกว้างสองเมตรทั้ง11ผืนมีขนาดเท่ากันเขาเกี่ยวม่านห้าผืนให้ติดกันส่วนม่านอีก6กผืนก็เกี่ยวติดกันแยกไว้ต่างหากและเขาทําหูม่านห้าสหูติดกับขอบม่านด้านนอกสุด ทั้งชุดที่หนึ่งและชุดที่สองเขาทำขอทองสำริดห้าสิขอเกี่ยวขอเข้าที่หูม่านให้ติดกันเป็นเต็นท์หลังเดียวเขาทำผ้าคลุมเต็นท์ด้วยหนังแกะตัวผู้ย้อมสีแดงชั้นหนึ่งและคลุมทับด้วยหนังอย่างดีอีกชั้นหนึ่งเขาทำกรอบไม้สำหรับพรับพลาจากไม้กระถินเทศตั้งตรงกรอบไม้นั้นยาวแผ่นละสี่เมตร ว้าง66เซนติเมตรกรอบไม้แต่ละอันมีสองเดือยเพื่อให้ยึดติดกันเขาได้ทำกรอบไม้ทุกอันของพระพราอย่างนี้เขาทำกรอบไม้สำหรับพระพราดังนี้ด้านใต้เขาทำ20อันเขาทำฐานสำหรับรองรับเดือยด้วยเงินจำนวน40ฐานสำหรับกรอบไม้20อันใต้กรอบไม้อันหนึ่ง มีฐานรองรับเดือยสองฐานสำหรับสวมเดือยสองอันด้านที่สองของพระพลาข้างทิศเหนือนั้นเขาทำรอบไม้ยี่สิบอันเขาทำฐานเงินรองรับเดือยสี่สิบฐานใต้ขอบไม้แต่ละอันมีฐานรองรับเดือยสองฐานส่วนด้านหลังของพระพลาทางทิศต,ตะวันตกเขาทำรอบไม้หกอันเขาทำรอบไม้อีกสองอันสำหรับมุมพระพลาด้านหลัง ข้างล่างของกรอบไม้ให้จับเป็นคู่คๆโดยข้างบนยอดติดกันที่ห่วงแรกเขาทำอย่างนี้ทำให้เกิดมุมสองมุมคือรวมเป็นกรอบไม้8อันด้วยกันพร้อมกับฐานเงิน16ฐานใต้กรอบไม้แต่ละอันมีฐานรองรับเดือยสองฐานเขาทำกรอนด้วยไม้กระถินเทศห้าอันสำหรับกรอบไม้ฝาพรบพลาดด้านหนึ่ง และกรอนอีกห้าอันสำหรับกรอบไม้ฝาพระพลาอีกด้านหนึ่งและสุดท้ายกรอนอีกห้าอันสำหรับกรอบไม้ฝาพระพลาด้านหลังคือด้านตะวันตกเขาทำกรอนตัวกลางให้ร้อยตอนกลางของกรอบไม้สำหรับขัดฝาตั้งแต่ปลายหนึ่งไปจดอีกปลายหนึ่งเขาหุ้มกรอบไม้เหล่านั้นด้วยทองคำและทำห่วงทองคำสำหรับร้อยกรอน และกรอนนั้นเขาหุ้มด้วยทองคำเช่นกันเขาทำม่านผืนหนึ่งด้วยได้สีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและด้วยผ้าป่านเนื้อดีเขาปักภาพเครูปอย่างชำนาญที่ม่านนั้นเขาทำเสาไม้กระถินเทศสีเสาหุ้มด้วยทองคำขอติดเสานั้นก็เป็นทองคำเขาหล่อฐานเงินสี่ฐานสำหรับรองรับเสา และเขาทำมา่านบางตาสำหรับประตูเต็นท์นั้นด้วยได้สีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและผ้าป่านเนื้อดีตกแต่งด้วยงานปักและเขาทำเสาห้าต้นพร้อมด้วยขอเกี่ยวม่านนั้นส่วนหัวเสาและราวยึดเสานั้นหุ้มด้วยทองคำแต่ฐานทั้งห้าสำหรับรองรับเสานั้นทำด้วยทองสำริด